ไหว้ครูในวิถีใหม่หรือว่า New Normal กันบ้างนะครับ
ค่ะ
โดยที่ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ ได้มีการประกอบพิธีไหว้ครู เพื่อรำลึกถึงพระคุณของบูรพาจารย์นะครับในรูปแบบที่เรียกได้ว่าเป็นวิถีใหม่หรือว่า New Normal ครับ โดยทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ประกอบพิธีไหว้ครูเชิดชูบูรพาจารย์ระดับปริญญาตรีโทและเอก ประจำปีการศึกษา 2563 ในรูปแบบ New Normal เพื่อแสดงความเคารพรักและระลึกถึงพระคุณของบูรพาจารย์ที่ได้อบรมสั่งสอนให้เป็นคนดี โดยมีพระเทพปริยัติประธานสภาวิทยาเขต มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน
ซึ่งพระวิมลมุนีรองอธิการบดีพระครูสุตพัฒโนดมผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์เชียงใหม่ผู้แทนนิสิตถวายมุทิตาสักการะแด่ประธานในพิธีพระครูพิสุทธิ์ชยานุศาสตร์รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตถวายแด่พระวิมลมุนีพร้อมกับมอบทุนการศึกษาแก่พระนิสิตจำนวน100รูปแรกประจำปีการศึกษา 2563 นะคะที่พระวิหารหลวงวัดสวนดอกพระอารามหลวงอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ